อืม
แล้วนี่แม่งไปไหนอะที่ร้านก็ไม่อยู่
อืม
อืม
ใครสนใจสั่งซื้อสินค้านะคะจิ้มไปที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือค่ะ มีว่านหางจระเข้อะโลเวล่านะคะ กระปุกใหญ่ๆราคาไม่แพงนะคะ พ่อกำลังโรยข้าวด้วยหมูหยองนะคะ พ่อเถิบมาใกล้ๆเออ โรยข้าวด้วยหมูหยอง
มาแล้ว
<laughs>
มาแล้ว
ไปปิ้งขนมปังมากิน
อ๋อ
ขนมปังหมดอายุตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ
อ้าวเหรอ <laughs> ทำไมเจอแบบแต่หมดอายุ
กินไม่ทันกัน กินไม่ทัน ยังดีที่อากาศมันเย็น <laughs> มันเลยยังไม่เสีย
<laughs> ไม่ถ้ามันหมดอายุมันจะกินได้อีก2-3 วันไหมฮะ
น่าจะอย่างนั้น ลูกสาวนมเข้าข้างนางเอก
สวัสดีค่ะ มีหน้ากากอนามัยด้วยนะคะ หน้ากากอนามัย ใครสั่งซื้อจิ้มไปที่ตะกร้าด้านล่างซ้ายมือนะคะ ช่วยอุดหนุนคุณตานะคะ ขอบคุณมากค่ะ